สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับผมเจอกัน
เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมเดชธนงกล้วยนิดครับหรือน้าเดชและก็ท่านพิเชษฐ์พรหมโสภาครับสองอธิการวันนี้พาพี่น้องมาดูเรื่องของ มะพร้าว หลังมหาวิทยาลัย เขตอำเภอเมืองเรานะครับเดี๋ยวท่านพิเชษฐ์แนะนำนะครับมะพร้าวที่ปลูกนี่กี่เดือนแล้วก็พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ครับมะพร้าวอันนี้เป็นมะพร้าวแกงเราธรรมดานะครับที่
มะพร้าวกะทิ
ครับ
โอ้
ใช้กะทิ
แล้วระยะมัน
อ่า
ชิดไปหรือเปล่าพี่
ฮะ
ระยะมันชิดไปไหมนี่
คือชิดเนี่ย ผม กำลังวิจัยเรื่องปลูกต้นไม้ชิดว่าถ้าอาหารเราเพียงพอ
โอ้
ถ้าอาหารเราเพียงพอมันจะโตไหมเพราะว่าลักษณะการให้อาหารผมการจัดการแปลงครับนี่ดูครับ
ครับ
เวลาเราให้น้ำให้ปุ๋ยเราก็จะปล่อยลงตรงกลางเลยครับ อันนี้มะพร้าวนี่แค่2 ปีนะครับ แค่2 ปีครับ
มะพร้าวแกงมะพร้าวกะทินะครับไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนะครับ
ตรงนี้แล้วที่ผม ตัดสินใจปลูกก็คือ เราทำนาตรงนี้แปลงตรงนี้
ประมาณได้ไหม2
หัก
งานพี่เนี่ย
ครับประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณ2 งานนะครับที่เห็นเนี่ยปลูกมะพร้าวไป
ถ้าเราทำนาเราเต็มที่อยู่ได้ประมาณปีละ เอาตีให้ 2,000 เลยเต็มเต็มเลยหักต้นทุนแล้วตี 2,000
กำไรเอาแค่กำไร 2,000
คือกำไรเอากำไรนะฮะแค่กำไร 2,000 แปลงนี้
กำไร
ถ้าผมปลูกมะพร้าว5 ปีนี่ผมจะได้เงินถ้าทำนา5 ปีจะได้เงินอยู่10,000
10,000
แต่ถ้าผมไม่ทำนาผมปลูกมะพร้าวผมไม่ได้เงิน10,000เนาะ คือทำนาได้นะแต่ไม่ทำนานี่ไม่ได้ แต่ผมได้ต้นมะพร้าว5 ปีหลังจาก5 ปีลูกมะพร้าวนี่ต้นมะพร้าวก็น่าจะออกลูกแล้วหลังจากที่มัน5 ปีเสร็จเนี่ยผมก็จะได้5 ปีครับ
ปีที่6 ปีที่ 6 ปีที่6เราจะได้ยังไง
ปีที่6 เราจะได้ผลมะพร้าวเนี่ยต้นเราตาย มันยั่งยืนครับนี่คือวิธีคิดนะครับ แล้วทีนี้มีคำถามต่อว่าแล้วปลูกเยอะจะไปขายไหน ผมแผนงานหรือว่าวางแผนที่จะปลูกมะพร้าวคือ
รองรับไว้แล้ว
รองรับไว้แล้วก็คือว่า
ครับผม
เราจะต้องสร้างอาชีพเพิ่มขึ้นมาอีกอาชีพหนึ่งคือเลี้ยงสัตว์ มันเกี่ยวข้องไงต้นไม้กับ มันเกี่ยวข้อง
มะพร้าวมันอะไรมากินมะพร้าวล่ะครับด้วงบ่สัตว์ที่เลี้ยง
เอาไก่ครับไก่ครับ
ไก่
ปูพวกไก่พวกหมูพวกเป็ดวัวก็สามารถกินมะพร้าวได้นะครับเราก็เอาวัตถุดิบพวกนี้ไปแปรรูป
เป็นอาหาร
เป็นอาหารสัตว์ครับคือ
อ๋อครับครับครับ
ผมต้องมีวัตถุดิบในแปลงก็คือ1มะพร้าว2ปลาในบ่อ เบื้องต้นที่เราทำได้ตัวที่เราทำไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องมันสำปะหลังเพราะเราต้องมีมันสำปะหลังเข้ามา อีกทีหนึ่งเราก็ไปซื้อ
นี่คือส่วนผสมของอาหารสัตว์ใช่ไหม
ใช่ครับก็ทำให้มันลดเราลดต้นทุนเพราะเรามีวัตถุดิบในแปลง แล้วทีนี้ถ้าเรามีวัวตัวหนึ่งเนาะถ้าเราเลี้ยงอยู่3 เดือนเราได้ขายใช่ไหมครับประมาณ90 วัน เรามีมะพร้าวต้นหนึ่งเนี่ย เกิดมีสัก100 ลูก วัวกินไม่ถึงต้นนะครับได้ขายแล้ว แสดงว่าต้นมะพร้าวต้นนี้ถ้าปีมูลค่าเป็นเงินถ้าเราได้กำไร 2,000 ก็แค่3 เดือนเราก็ได้แล้วครับ
พี่เดี๋ยวพาเราเดินเลาะไปคุยไปด้วยนะพี่คุยไปด้วยหันหลังไป
ครับ ครับเนี่ยลักษณะการทำนะครับ ทำการเกษตรนะครับจะมีปัจจัยอยู่3 อย่างคือ1พันธุ์พืช2ปุ๋ยที่เราถือนะครับ3การจัดการแปลงอันนี้เป็นการจัดการแปลงที่ง่ายและก็สะดวกกับการดูแลครับเพราะว่าเห็นท่อไหมครับ ผมจะเลี้ยงหมูอยู่ข้างบนข้างบนแล้วเวลาผมล้างเนี่ยผมจะต่อท่อเสร็จ ถ้าเราปล่อยตรงนี้
อืม
ตรงนี้ก็จะเค็มมาก ต้นมะพร้าวตรงนี้ก็จะตายครับถ้า เกิดอาการเกินไนโตรเจนอาหารเยอะเกิน ผมก็ต้องใช้ท่อต่อ
อืม
ผมก็ปล่อย ที่ปลายก่อนครับ
ครับครับ
เสร็จแล้ววันหลังเราก็ล้างถอดท่อ แล้วก็ล้างข้อหมูเหมือนกันถอดขยับขยับขยับมาเรื่อยๆครับ นี่คือวิธีให้ปุ๋ย
คือผมเข้าใจแล้วถ้าท่านพิเชษบอกคือแทนที่เราจะปล่อยน้ำตั้งแต่
ต้นน้ำ
ปลายต้นน้ำเราไปปล่อยที่ปลายน้ำเลยครับ
ครับ
แล้วค่อยทยอยถอด มาขยับมาต้นน้ำทีหลังคือปุ๋ยไม่สะสมปุ๋ยเพราะเวลาเราปล่อยตรงเนี้ยทุกวันเราปล่อยตรงเนี้ยมันจะสะสมตรงนี้แล้ว
ใช่ครับ ครับ ใช่สะสม
ช็อกเลย
ครับพวกนี้ก็จะเยอะเยอะมากแล้วก็งามเกินครับ
ต้นไม้จะช็อกปุ๋ยฮะฮะ โอ้โหเป็นการจัดการที่สุดยอดเลยฮะ
เป็นการเกิน เป็นการอัตราเกินไนโตรเจนครับ
ครับผม เข้าใจเลย คือผมมองอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ ตรงเนี้ยในระหว่างที่5ปีอย่างที่ท่านพิเชษบอกว่ากว่าจะได้ผลผลิตเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะมันสามารถที่จะเอาเนี่ยด้านหลังฮะมันสามารถที่จะเอาบวบ เอาแฟงเอาอะไรได้หมดเลยครับมะเขือพริกเนี่ยลงได้หมดเลยครับเพราะแสงมันพออยู่เนาะ
ได้ครับได้ ได้หมดครับ นะครับได้หมด ครับพอครับ
นะครับและร่องตรงนู้นลึกนะฮะ
คือปีแรกนี่ผมใช้มะละกอครับมะละกอสับ
ครับผม
นี่แหละที่ผมถอดบทเรียนจากตรงนี้ไปคือผมปลูกตื้น
ครับครับครับ
ลมมาแล้วก็ล้มครับเนี่ยแหละนี่เราสับระหว่าง
ครับผม
ผมก็เลยไปปรับว่าทำตรงนั้นให้มัน
นี่ฮะมะเขือเทศก็มีฮะเห็นไหม
นะฮะ
นี่ปลูกแบบไม่ตั้งใจนะครับปลูกแบบ
ผลพลอยได้ครับ
เนี่ยผักขมเนี่ยคืออย่าไปตั้งใจมากครับเพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์แบบเกื้อกูลกันเนาะเราจะได้ผล
ร่ องนั้นมีทั้งผักแพรวแล้วก็ผักคาดนะครับร่องนั้น ในร่องตรงกลางครับ
ครับ มีบวบหอมด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ถ้าปล่อยน้ำขังเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงหอยขมเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาหมอแล้วก็เลี้ยงกบได้เนาะ
คือตรงนี้ผมเตรียมนะครับถ้ามันโตขึ้นผมจะเตรียมเลี้ยงกบ
นะครับพี่ ข้างบน
ในร่องครับร่องครับเตรียมคือถ้าให้ต้นไม้เราโตก่อนเราจะ
ในร่องเลยนะ ครับ ครับครับ
วางระบบแล้วก็ทำกระชังเลี้ยงกบต่อครับตรงนี้
ผมเคยเห็นคลิปหนึ่ง เอาตะกร้านะครับแขวนไว้ที่ต้นมะพร้าวนะครับแล้วข้างในเป็นอะไรพี่
ไก่
เป็นไก่ก็ได้เป็นนกกระทาก็ได้ครับ
อ๋ออันนี้เราก็เตรียมเหมือนกันครับเตรียมเหมือนกันครับเตรียมเหมือนกัน
เตรียมไว้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะครับที่นี่จะมาดูกัน
ครับ ครับ
นะครับอาจจะเป็นนกกระทาไก่ไข่นะครับก็จะให้ มูลของไก่ลงที่โคนต้นมะพร้าวได้เลยนะครับ
ใช่ครับใช่
เป็นนวัตกรรมที่เขาเรียกว่า อย่าคิดแบบ เดิมๆนะครับคิดแบบอีกด้านหนึ่งนะครับแทนที่จะทำนาอย่างท่านพิเชษบอกว่าปีหนึ่งได้กำไรเท่าไหร่
ครับผม
2,000
ครับ
แต่ทำลักษณะนี้ผมคิดว่าปีหนึ่งอ่ะ ถ้าคิดจริงๆมันได้ทุกวัน
ครับแล้ว
เพราะพืชผักสวนครัวที่เราปลูกแซมเข้าไปเนี่ยมันสร้างรายได้ทุกวันฮะ
มันเป็นนวัตกรรม
รายได้นะครับ
มันเป็นนวัตกรรมทางความคิด
ครับผม ครับผม
นวัตกรรมเพิ่มผลผลิต
ครับผม
แล้วก็เราไม่เพิ่มผลิตเพราะเพิ่มต้นทุนนะลดต้นทุนด้วย
ครับผม
และเพิ่มผลผลิตด้วยครับ
ฮะเดี๋ยวช่วงนี้ให้ท่านผู้ชมดูต้นมะพร้าวแต่ละต้นของท่านพิเชษนะครับที่ปลูกมาแล้ว2 ปีเนาะ
ครับ
ว่า เปรียบเทียบกับที่บ้านท่านว่ามันแตกต่างกันยังไงกับการจัดการแปลงอย่างนี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับช่วงนี้ก็จะฝากทิ้งท้ายท่านผู้ชมให้ดูต้นมะพร้าวไปก่อนแล้วก็เรากับผมเดชธนงกับท่านพิเชษก็จะลาท่านผู้ชม ในเรื่องต้นมะพร้าวไปคลิปนี้ในช่วงนี้ไปเลยเนาะ
ครับผม
นะครับโอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับเกษตรกรครับ ต้นไม้ต้นมะพร้าวที่เราปลูกครับถ้าได้อาหารสมบูรณ์ครับถ้าสังเกตตรงยอดนะครับเห็นไหมครับลักษณะของเขา นะครับที่เราใช้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยยอดเขาจะขึ้นพุ่งยาวสวยครับมันจะเหลืองเฉพาะใบข้างล่างครับข้างล่าง
อืมอืม
ครับเราให้ทั้งในดินแล้วก็ทางใบแล้วก็ลำต้นด้วยนะครับ
อืม
น้ำหมักเราเนี่ยก็ที่เราให้ทางดินแล้วก็ใส่หลุมนวดตรงเนี้ย ครับเพื่อที่จะให้เขาอยู่ในโคนเลย
อืม
มีเวลาเราก็ฉีดพ่น
อืม
ครับ เขาก็จะอุดมสมบูรณ์
โอ้
แค่2 ปีครับ
ครับ อันนี้คือลักษณะของการมีธาตุอาหารครบทั้งธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองนะพี่นะ
ครับ พืชสมบูรณ์ครับ
อ๋อ
ครับพืชต้นสมบูรณ์ได้อาหารสมบูรณ์เขาก็จะบอกเขาเองว่านี่แหละคือมันสมบูรณ์แล้ว
อ๋อคือลักษณะ อืม
เพียงพอต่อความต้องการ
พี่จะดูอีกสักต้นหนึ่งไหมข้างหลังพี่หรือว่าข้างหน้าพี่
อ๋อได้ครับนู่น เอามุมนู้นเนาะ ต้นนี้ก็2 ปีนะครับปลูกพร้อมกัน
โอ้
ครับงามมากครับเห็นไหม
อืม
ดูครับลำต้นขึ้นมา ครับ สวยมากเลย เห็นกล้องเห็นไหมครับ ไม่น่าจะเห็นเนาะแต่ดูลักษณะของต้นลำต้นกิ่งก้าน
อืม
ครับ
โอเคพี่ อันนี้ก็2 ปีนะพี่เนาะ
มัน พืชนี่มันขึ้นอยู่ที่ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นอยู่ที่เราจะเสิร์ฟอาหารให้เขาครับ
อืม
ถ้าเพราะเราเหมือนกับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงคนเนี่ยเวลาเราจะเสิร์ฟอาหารเนี่ยเราอาหารอะไรให้เขากินแค่นั้นเองครับ
อืม
ครับผม
อาหารของพี่เชษนี่คือพร้อมจะเอาไปทานได้เลย
ครับผม
อ๋อโอเคครับพี่